วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องค้างคาวน้อยผู้ใจดี นานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งเหล่าสัตว์ต่างๆก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่ทว่า มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่มักถูกมองข้าม ไม่มีสัตว์ตัวไหนสนใจเลย เพราะคิดว่าเป็นตัวดูดเลือด นั่นคือค้างคาว ค้างคาวมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาด มีปีกเหมือนนกแต่มีขนเหมือนหนูมันชอบบินออกหากินในเวลากลางคืน ส่งเสียงร้องแหลมสูงที่ฟังดูน่าขนลุก สัตว์หลายๆตัวจึงกลัวค้างคาว และไม่ต้องการอยู่ร่วมด้วย ในครอบครัวมีค้างคาวตัวน้อยชื่อแบทแบทรู้สึกเศร้าใจมาก มันไม่เข้าใจว่าทำไมสัตว์ในป่าถึงเกลียดชังมันมันพยายามบินไปหาสัตว์ที่มันได้พบเจอ หวังจะได้เป็นเพื่อนแต่ทุกครั้งก็ถูกไล่หนี วันหนึ่งค้างคาวน้อยบินไปเกาะบนกิ่งไม้ใหญ่ มันได้ยินเสียงนกร้องเพลงอย่างไพเราะนกร้องเพลงด้วยความสุข เสียงเพลงนั้นช่างไพเราะจับใจค้างคาวน้อยฟังนกร้องเพลงด้วยความเพลิดเพลิน
ทันใดนั้นนกตัวหนึ่ง เห็นค้างคาวเกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันร้องตะโกนด้วยความตกใจ ค้างคาว ออกไปจากที่นี่ พวกเจ้าเป็นสัตว์น่ารังเกียจ
ค้างคาวน้อยรู้สึกเสียใจมาก มันบินหนีไปด้วยความเจ็บปวดมันบินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงถ้ำมืดมิด ค้างคาวน้อยบินเข้าไปในถ้ำและซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ค้างคาวน้อยอาศัยอยู่ในถ้ำมืดมิด มันไม่กล้าออกไปไหนกลัวว่าจะถูกสัตว์อื่นๆไล่ตีมันรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง อยู่มาวันหนึ่งค้างคาวน้อยได้ยินเสียงร้องไห้ มันบินออกไปดูและพบกับลูกนกตัวเดิมที่ตกลงมาจากรังและโดนพายุพัดมาไกลมาก ลูกนกตัวนั้นร้องไห้ด้วยความกลัวค้างคาวน้อยรู้สึกสงสารลูกนกมันจึงบินไปหาลูกนกและถามว่า วันนี้ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ล่ะ
ลูกนกตอบว่า ข้าตกลงมาจากรังพายุซัดข้าข้ากลัวข้าอยากกลับรัง
ค้างคาวน้อยตัดสินใจช่วยเหลือลูกนกค้างคาวน้อยพาลูกนกบินตามหารังที่จากมาตามสถานที่ต่างๆ
แต่หายังไงก็หาไม่เจอเพราะพัดมาไกลมากไม่ต้องหาแล้วล่ะข้าคิดว่ามันคงไม่เจอแล้วลูกนกพูดด้วยความท้อใจ
ไม่เป็นไรนะเจ้ายังมีข้าอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวนะแบทปลอบใจ
ขอบคุณมากๆเลยนะข้าชื่อจี๊ดนะ
สวัสดีจิตข้าชื่อแบทข้าแค่อยากมีเพื่อนเฉยๆแบทตอบ
เรามาเป็นเพื่อนกันนะแบทจี๊ดลูกนกกล่าว แบทและจี๊ดเพื่อนเกลอพากันออกไปเที่ยวอย่างสนุกสนาน จนมืดค่ำและทั้งสองก็พากันหาที่พักเราหิวจังเลยแบท
เดี๋ยวเราไปหาอาหารมาให้นะเพื่อนกลางคืนแบบนี้เราถนัดรอนัก ค้างคาวน้อยออกไปหาแมลงตัวเล็กๆ มาให้จี๊ดเพื่อนรัก
ขอบคุณมากๆเลยนะแบทและจี๊ดก็กินแมลงตัวเล็กๆจนอิ่ม และทั้งสองก็อาศัยบนต้นไม้อย่างมีความสุข
รุ่งขึ้นจี๊ดและแบทพากันออกไปบินเล่นบังเอิญเห็นลูหนูนา ตกน้ำกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันทีฉันจะจมน้ำแล้ว จี๊ดและแบทรีบเข้าไปช่วยหนูนาโดยการช่วยดึงเข้าไปที่ฝั่งหนองน้ำ อ้าวอ้าวฮึบฮึบฮึบอ้าวฮึบฮึบและสามารถช่วยลูกหนูนาไว้ได้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากนะที่ช่วยฉันหนูนาขอบคุณ ทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนกันและไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด วันนี้เราไปเล่นที่บึงใหม่หนูนาชวน ไปสิไปสิ แบทกับจี๊ดพูดพร้อมกัน
ทันใดนั้นมีกบน้อยน่ารักกำลังร้องอบอบมันกำลังหนีการถูกกินจากนกกระทุง อบอบช่วยด้วยด้วยจ้าช่วยฉันทีกบน้อยร้องอย่างน่าสงสาร กบน้อยมันกระโดดเข้าไปในพุ่มไม้จากการบอกของหนูนา และนกกระทุงถามว่าเจ้าหนูนาเจ้าเห็นกบไหมบอกข้าทีไม่มีจ้าไม่เห็นเห็นเลย อดกินเลยเราแล้วนกกระทุงมันก็เดินหนีไป ขอบคุณมากๆนะถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงเป็นเหยื่อไปแล้วกบน้อยพูด จี๊ดแบทและหนูนายิ้ม จี๊ดหนูนาและกบน้อยพากันประกาศทั่วป่าว่าค้างคาวนั้นเป็นสัตว์ที่ใจดีมาก ทำให้สัตว์ป่ารู้ถึงเรื่องราวของค้างคาวน้อยใจดีและสัตว์ทุกตัว ก็พากันเอ็นดูแบทและไม่รังเกียจค้างคาวอีกเลย และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง